สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่
ทำคาบเรือครับ
ทำเรือใช่ไหมอ๋อทำเรือจากใบตองตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนครับ
กำลังตัดใบตอง
อ๋อทำใบตองต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบคูณยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบคูณยี่สิบอะไรอ่ะหน่วยเป็นอะไรคะ
เซนติเมตร
อ๋อเซนติเมตรอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจะมาดูทีหลังนะเดี๋ยวไปดูกลุ่มอื่นก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวจะลงช่อง YouTube ให้
ใจมันก็เรียก
อ่าตอนนี้กำลังวัดเรืออยู่ใช่ไหมคะขนาดยี่สิบคูณยี่สิบเซนติเมตรนะคะ อ่า ออกแบบกันไว้หรือยังในใจ
ไม่มีเลยค่ะ
ฮะ อ่ายังไม่มีในใจเอ้าก็มีร่างแบบไว้ไงเป็นยังไงบ้าง นะคะ
ขอให้รอด
ให้รอดก่อนใช่ไหมอ่าโอเค
ต้องคิดแปลกๆก็คือเราเอาวางแบบนี้แล้วก็วางลงไปเลยยี่สิบ
อ๋อมันมันมันเลยมันเลยสระน้ำมันเลยสระน้ำเดี๋ยวคุณครูจะไปดูกลุ่มอื่นก่อนนะตามมานะคะ โอ้ สุดยอดเลยกลุ่มนี้ถ่ายคลิปแล้วใช่ไหมคะ
มันกระ
อ่ามีมวลสมาชิก กำลังออกแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนค่ะ
อืมค่ะโอ้กำลัง กำลังอ่าถ่ายทำรายการอยู่นะคุณครูก็ขออนุญาตถ่ายถ่ายซ้อนรายการอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะครูเป็นแขกรับเชิญค่ะเราสามารถจ่ายได้ประมาณค่ะวิธีที่จะทำคือทำยังไงเหรอคะการออกแบบค่ะ
ใช่ อ่า ดูนะคะเป็นยังไง ออกแบบดูอ่า
ตัดมัน
อ่า กำลังทำกำลังทำ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าเรือจะลอยได้หรือเปล่านะคะ โอ้เป็นยังไงบ้าง
นะครับ ตอนนั้นทำแล้วแต่ว่ามันมันมันไม่
ฮะ
work ครับผมลอง
ไม่ work
ผมลองเอาเข้าไปแล้วก็เอากรรไกรไปใส่แล้วคราวนี้มันก็จมเลย
เหรอจมอยู่ใช่ไหมคะไหนไหนดูเรือหน้าตาเป็นยังไงเอามาดูก่อน
นี่มันทำใหม่ครับ
อ๋อ
อันนี้อันนี้จมไปแล้ว
ใช่ไหมคะจมแล้วใช่ไหมเอาออกแบบใหม่ออกแบบใหม่ทำยังไงมันถึงจะลอยนะครับ
ไม่ได้
อ่าเป็นยังไงได้หรือยังได้เรือหรือยัง กำลังอุ้ยทำไมสระว่ายน้ำน้อยจังเลย จะฮะ เรือเธอสร้างเบ้อเร่อเลยมาวางดูซิจะพอดีไหมคะ กะละมังเล็กไปหรือเปล่า ฮะอ่า อ่าลองดูนะลองดูครับ อ่าเป็นยังไงบ้านนี้ เป็นยังไงบ้านนี้ได้หรือยังคะ
ไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เลยเอาช่วยกันออกแบบช่วยกันออกแบบ อ่าดูเวลาด้วยนะเดี๋ยวหมดเวลาก่อน คะ ดูความคืบหน้าโอ้โหกลุ่มนี้เป็นยังไงคะ
เปียก อันอันนี้ครับเขาคนนี้เขาทำร่วมกับคนอื่นไม่ได้เขาเลยทำของตัวเองครับ
อ๋อปี เออเอาลองดูค่ะลองดูลองดู
แล้วเขามีโอกาส
อ่าต้องลองดูค่ะต้องลองดู อ่ากลุ่มนี้กำลังจะทดสอบการใส่ลูกแก้วอ่าโอเคโอเคอ่าลองดูซิ
โอ้ยใส่ทีละลูก มันมันถ่วงอ่ะ มันเอียง
เออ
โอ้โห
หมดตะกร้านี้นะถึงจะผ่านนะ
สี่ครั้งเดียว ไม่น่ารอดแล้วค่ะครู
อ่า น้ำเข้าแล้วแสดงว่าได้ยัง
ไม่ได้
ยังเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ทำยังไงใบตองมันจะตั้งขึ้น อ่าทำยังไงใบตองจะตั้งขึ้น
อันนี้แหละที่
เราก็เป็นไงนะทำเป็นกรวยเคยเห็นอ่าอะไรนะ ขนมกระทงขนมไหมเออลองดูค่ะทำยังไงเราก็มีตัวช่วยคืออะไรนะอ่าลองดูลองดูทำกระทงอ่าดูดูเนี่ยทำอย่างนี้ได้ไหมเห็นไหมใบตองทำอย่างนี้ได้เห็นไหมคะนี่ทำยังไงมันจะได้เป็นมุมเห็นไหมซ้อนทับ อ่าแล้วก็ใช้อะไรกัดไม้จิ้มฟันกลัดไว้ซ้อนทับไม้จิ้มฟันกลัดไว้อันนี้อันนี้ไกด์นะอันนี้ไกด์นะอันนี้ไกด์ให้ดูนะเดี๋ยวของหนูมีขนาดใหญ่ขึ้นหนูจะทำยังไง นะเพราะฉะนั้นเอาตามนี้แหละโอเค ว้าวกลุ่มนี้เก่งจังเลยรับได้แล้วใช่ไหม
ได้แต่มันจะเอียง
อ้าวทีนี้ ทีนี้ก็เอามาเพิ่มเอาลูกเล็กมาเพิ่มนับจำนวนลูกเล็กมาเพิ่ม
อ้าวอ้าว
อ่าแสดงว่าพวกเราอาจจะอะไรคะ
จบไปเรื่อยๆ
เออต้องต้องซ่อมใหม่ไหมซ่อมใหม่ไหมอ่าซ่อมใหม่ไหม
ไปแล้ว
อ่า อ่าต้องซ่อมว่ามันเอียง บางทีเราวางลูกแก้วใช่ไหมอ่าวางลูกแก้ว
เฮ้ยอย่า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 มาดูอย่ามาดูเราทำได้แล้วแต่ว่ามันอันนั้นเลย
อ่าดูดูดู
สาม ไม่นะไม่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แสดงว่าเราผ่านหรือยัง ยังไม่ผ่านเพราะเราจะต้องให้ได้สี่ลูกใหญ่กับยี่สิบลูกเล็กใช่ไหมคะเราถึงจะผ่าน
ไม่เสร็จ สมบูรณ์นะ
เออ
ลูกใหญ่สามลูกแฮะ
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่อะไร ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะ
มันได้สามลูกใหญ่ลูกใหญ่สามลูกเล็กอะ
ต้อง เออ มันก็ยังไม่อะไรลูกยังไม่ผ่านเนาะต้องออกแบบใหม่ต้องออกแบบใหม่นะคะ
เขาตัดไปแล้วเหรอ
อ่า อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการวางลูกแก้วอ่ะดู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  อ่าดูนะคะดูนะคะดูนะคะ
แปด สิบสี่ หก
ลุ้นลุ้นลุ้นกับกลุ่มนี้นะคะอ่า
เฮ้ยยี่สิบเฮ้ยเฮ้ยได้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 
แส แสดงว่าเราเอาลูกเล็กมาใส่เพิ่มนะเอาอย่าขยมอย่าขยมอย่าขยมเดี๋ยวมันจะล่มจม
หนึ่งสอง
อ่านับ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 
สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เริ่มละเริ่มละ
สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด
มัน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 ไม่ได้ละ
แปดสิบเก้ายี่สิบ
มันมันมันจะจมเลยนะ
ได้อยู่ไหมยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบห้ามแข่งกันที่สามสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้า
ไม่ได้พอสามเก้า
เอามาใส่อีกได้ไหมอ่ะ
เรา
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สามสี่สี่เอ้าสี่สี่ครับ
อ่าได้สี่สิบสี่อ่าโอเคอ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่าเยี่ยมมากเลย
ได้กี่คะแนนนะ
อ่าก็ต้องแข่งกับเพื่อนอีก แข่งกับเพื่อนอีกอ่า
ยี่สิบได้หกสิบหกสิบสี่
หกสิบสี่หกสิบสี่บวกสี่
หกทำไม